วิวดีมากสุดลูกหูลูกตาสุดๆแล้วคือแบบว่าโอ้โหกว้างไปไกลเลยเนี่ย มันบินผ่านหัวไปหลายตัวมากเลยแต่มันไม่มาคาบสักตัวเลยเนี่ย อุ้ยไปแล้ว โอ้6 นาทีกว่า ฮัลโหลสวัสดีครับคุณอยู่กับผม IDOL Boyza นะครับ Boyza นะครับ คลิปวันนี้นะครับเราก็จะพาไป เที่ยวทะเลใกล้กรุงเทพนะครับซึ่ง ใกล้กรุงเทพแบบใกล้สุดๆเลยนะครับคือแบบว่านั่งรถเมล์นั่ง BTS ก็คือไปถึงแล้วครับ ซึ่งจริงๆที่ใกล้กรุงเทพที่สุดก็น่าจะเป็นพัทยาบางแสนใช่ไหมแต่มันมีใกล้กว่านั้นอีก ซึ่งไปเห็นคลิปมาเมื่อวันก่อนอยู่ที่แถวบางปูสมุทรปราการนะครับดีเลื่อนไปดู TikTok นะเห็น คลิปเลื่อนขึ้นมาใน TikTok เป็นคลิปของใครอะไฮโซปิงใช่ปะ ซึ่งเลื่อนขึ้นมาแบบว่าไปเที่ยวทะเลนั่ง BTS แล้วก็ไปถึงที่แถวๆอะไรเคหะ แล้วก็ต่อรถไปก็ไปถึงบางปูเลยนะก็คือเป็นวิวทะเลเหมือนกันเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับทะเลที่ดูในคลิปก็คืออาจจะไม่ใช่ทะเลแบบมีชายหาดนะแต่ก็คือเป็นสะพานแบบว่าแล้วก็มองไปเห็นวิวทะเลรอบอะเพราะมันยังไม่ได้แบบว่าไปถึงแบบทะเลเต็มที่แต่ก็คือไปถึงทะเลเหมือนกันนั่นแหละเป็นทะเลแบบแนวเหมือนชายเลนอย่างนั้นอะนี่เราก็มาถึงที่ แถวบางปูแล้วนะสถานตากอากาศบางปูนั่งรถมาประมาณ2 ชั่วโมงนั่ง BTS ก็อาจจะย่นระยะเวลาเหลือมาประมาณสักชั่วโมงหน่อยๆอะมั้ง นี่ที่มาก็รถไม่ติดนะถ้ารถติดนี่อาจจะนานกว่านี้ มาถึงตอนเวลาแดดกำลังร้อนเลยแต่อีกสักพักสัก5:30ก็ น่าจะบรรยากาศดีอยู่แล้ว สะพานตอนเย็นเขาบอกว่ามีนกนางนวลบินด้วยนะ เหมือนสถานที่นี้เหมือนจะเคยเห็นใน MV ที่เขาชอบถ่าย MV เพลงกัน บอกเดินไปประมาณ50 เมตร น่าจะถึงนี่ก็เดินตรงไปเรื่อยๆ อ๋อเห็นแล้วทางเข้า มาถึงทางเข้าแล้วนะ เดินมาประมาณ12 นาที ก็ไม่ไกลมากนะแต่ว่าเวลานี้โคตรร้อนเลย ถ้ามาถึงสักประมาณ5:15 5:30อะวิวน่าจะกำลังดี ชื่อสะพานสุขตา ก็ที่เห็นดูเรื่องใน TikTok คือเห็นไฮโซปิงมาแล้วบอกเดินทางมาด้วยงบไม่เกิน50 บาทอันนี้คือขาไปนะแต่เนี้ยที่มาถึงที่เนี้ย งบยังไม่ถึง50 บาทเลย ตอนนี้แดดกำลังแรงมากทุกคน ก็ ที่เดินทางมาที่นี่นะ ใช้งบไปทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ43 บาทเอง เฉพาะค่าเดินทางมานะ แล้วก็ถ้ากลับอีกไม่น่าเกิน50 บาท ติดทะเลก็คือใกล้กว่าพัทยาอีก คือ นั่ง BTS อะสายสีเขียวใช่ปะมาลงที่สถานีเคหะ แล้วก็ต่อ2แถวข้างล่าง10 บาท มาถึงสถานีบางปูนะครับ แล้วแต่ว่าคนนั่ง BTS อะอยู่ตรงแถวไหนของสายสีเขียวนะ เพราะว่าราคาอาจจะต่างกัน ถ้าอยู่ไกลก็อาจจะราคาแบบแพงหน่อย ใครอยากมาเที่ยวทะเลแบบว่า ไม่ได้แบบว่าค้างคืนอะไรอย่างงี้นะ แต่อันนี้เน้นมาชมวิวอย่างเดียวนะ เพราะว่าไม่ได้มีแบบว่า ชายหาดให้เดินเล่น แต่ว่าเป็นวิวทะเลเหมือนกัน คือมันเป็นสะพานที่ตรงไปเรื่อยๆแล้วมีแต่ทะเล แต่ไม่มีชายหาด ใครที่แบบว่าไม่ได้เน้นมาค้างคืนจะมาดูวิวทะเลเฉยๆใกล้กรุงเทพก็มาที่นี่ได้นะ สถานตากอากาศบางปู ว้าว แต่มันเป็นทะเลจริงนะเนี่ย เสียดายไม่มีชายหาด ทุกคนคือวิวดีมาก แต่ว่าแดดร้อนไม่ไหวเลยอะ โอ้วิวดีมาก ทะเลจริง ใกล้กว่าพัทยาอีก เสียดายน่าจะมีชายหาดให้ไปเดินเล่น แต่มีสะพานให้มาเดินก็แบบรับบรรยากาศวิวริมทะเล คือแบบดีอะ โอ้ยเดี๋ยวรอสักพักตอน 5:30แดดหุบน่าจะดีกว่านี้ ตอนนี้แดดเปรี้ยงมาก นี่ขนาด5 โมงแล้วนะเนี่ย เดินมาจนถึงสุดสะพานตรงด้านหลังก็เป็นร้านอาหารนะครับ ก็ ใครแบบว่าดูวิวชมนกอะไรเสร็จแล้วก็เข้าไปกินอาหารข้างในก็ได้ เวลาประมาณ 5:20 5:30นี่แหละกำลังดีสุดแล้ว แดดเริ่มอ่อนแล้ว อันนี้เดินได้ วิวดีและสะพานก็คือแบบว่าเดินมายาวมาก เห็นวิวทะเลได้แบบว่าเต็มที่สุดๆ ตรงนี้เหมือนจะย้อนแสงมาหน่อยนะเนี่ย ตรงนี้แสงแดดแรงมาก ว้าว ดูนกดีเยอะมากเลยอะ โคตรสวยอะ
พี่กด save ให้นะ ไม่ใช่กล้องนี่ TikTok ใส่ แต่พี่กด save ให้นะ อ๋อทำอันนี้เหรอ ทำไม
นี่ขนาดคิดว่าแดดร่มแล้วนะเนี่ย เมื่อกี้แดดอ่อนๆนี่แดดแรงอีกแล้ว วิวดีมาก สุดลูกหูลูกตาสุดๆ แล้วคือแบบว่าโอ้โห กว้างไปไกลเลยเนี่ย อากาศดีลมเย็นสุดๆดูท่าคนจะแบบว่ามาเที่ยวที่นี่กันเยอะมากเลยนะเนี่ย นี่ยืนอยู่บนสะพานประมาณ 2,000 กว่าคนได้เยอะมาก ซื้ออาหารนกนางนวลมาเดี๋ยวมาดูว่าจะติดในกล้องไหมนะเนี่ย ไม่ใช่เดินเดินอยู่แล้วบินเข้ามาคาบในกล้องอีก เดี๋ยวมาดูก่อนว่าให้ตรงไหนดี ลองตรงกลางสะพานนี้เลยดีกว่าดูว่ามีบินมาหรือเปล่า รอสักพักเดี๋ยวอาจจะบินมา บินผ่านหัวมันแล้วนะเดี๋ยวดูว่าติดในกล้องหรือเปล่า มาไหมเนี่ย เดี๋ยวดูในกล้องให้ดีนะว่ามาหรือเปล่า ผ่านไปเกือบครึ่งนาทีนั่นยังไม่มาเลยเนี่ย บินผ่านหัวไปหลายตัวแล้วนะแต่ยังไม่มาสักตัวเลยเนี่ย มาหรือเปล่ามาหรือเปล่าน่าจะมานะบินกันมาอยู่เนี่ยเต็มหลายตัวเลยเนี่ย ยังไม่มา2 นาทีแล้วอยู่ในถ้วยไม่มาที่ดูในกระดาษจะมาหรือเปล่า รอบนี้น่าจะมานะ จะบอกว่านี่ถ่ายมาประมาณเกือบ5 นาทีแล้วนะเนี่ย อาจจะไม่ได้แบบว่าถ่ายติด5 นาทีนะแต่คือที่บอกไปว่าถ่ายมุมเมื่อกี้ประมาณ5 นาทีอะไม่มีสักตัวเลย เดี๋ยวไปตรงฝั่งอื่นบ้างเผื่อตรงอื่นนี่จะแบบว่าไอ้นี่กว่านี้ขอลองตรงกลางอีกรอบดูว่าได้หรือเปล่า ความสูงมันเมื่อยมือมันบินผ่านหัวไปหลายตัวมากเลยแต่มันไม่มาคาบสักตัวเลยเนี่ย เริ่มเมื่อยมือแล้วนาทีกว่าแล้วเนี่ย ว่าตรงนี้ก็เหมือนเดิม โอ้ย อาหารยังเต็มกล่องอยู่เลยทุกคน อุ้ยไปแล้ว โอ้6 นาทีกว่าสุดยอดมาก6 นาทีกว่ายังเต็มถ้วยอยู่เลยอะเพิ่งให้ไปได้ 2-3 ชิ้นเองรออีกรอบนึงได้หรือเปล่า มาไหมมาไหมมาไหม เดี๋ยวมาก ได้แล้วตัวที่สอง เมื่อกี้ได้ไปแล้ว2ตัวดูตัวที่3ชิบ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  ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า มายังมายังมายัง10 นาทีกว่าได้แล้วเนี่ย นกเพิ่งกินไป2ตัว มาแล้วอีกตัวหนึ่ง ขอสัก5ตัว มาเร็ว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  ได้แล้ว ตัวที่5ตัวที่5มาเร็ว บินมาบินมา แหวบไปอีกแล้ว ได้ไปทั้งหมด5ตัวแล้วนะเดี๋ยวลองถ่ายแบบกล้องด้านหน้าดูให้ดูบ้างเห็นกันไหมครับท่าน เดี๋ยวดูนะบินเข้ามาในกล้องหรือเปล่า เห็นกันหรือเปล่าเห็นกันหรือเปล่า ว้าว 6 โมง
Let me do that.
ข้ามไปทัน มาเร็วมาเร็วมาเร็ว กำลังโฟกัสเลยเนี่ยเปลี่ยนฝั่งมาฝั่งนี้กันบ้างนะ เดี๋ยวดูฝั่งนี้จะได้หรือเปล่า ว้าวพระอาทิตย์กำลังสวยเลย แต่ว่ามันย้อนแสงไปหน่อยวะ มันย้อนแสงมากเลยตรงนี้ รอบนี้ต้องได้นะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว บินกันมาเยอะเลยเนี่ย ชึบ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  ด่านมาก รอบนี้ลองเพิ่มเป็น2ชิ้นดูมาหรือเปล่า มาหรือเปล่ามาหรือเปล่ามาหรือเปล่า มาเร็วมาเร็ว โอ้เต็ม ไปกันหมดแล้วนะ ยืนรอตั้งแต่6 โมงอะจนตอนนี้6 โมงครึ่งยืนรอประมาณ40 นาทีอะตัวที่7ไม่ได้ได้ไปทั้งหมด6ตัว มีความพยายามในการยืนรอมากแล้วตุกๆก็มาอีกแล้ว แวบ ออกไปข้างนอกกันดีกว่า ตรงนี้มืดแล้ว วิวประมาณ 5:20 ขึ้นไปเนี่ยกำลังดีเลย พอ 5:20 นี่แดดกำลังอ่อน จนตอน 5 โมงนี่คือแดดเปรี้ยงมาก แรงสุดๆ ความพยายามมากๆ คือแบบว่าโอ้โหรอแล้วรออีกรอแล้วรออีก ยืนรอไปประมาณ 40 นาทีอะเปลี่ยนถ่ายหลายมุมมากเลยปั๊บมาอยู่ที่ BTS อุดมสุขแล้วนะ ออกมาจากบางปูเมื่อกี้แล้วก็นั่งรถสองแถวมา มาถึงตรงไหนนะ ตรงเคหะ BTS เคหะ แล้วก็นั่ง BTS จากเคหะมาลงที่อุดมสุข ซึ่งมันก็ผ่านหลายสถานีอยู่นะ แต่ว่าราคาแค่ 15 บาทเองก็แปลกใจ พอเคยนั่ง BTS จากสยามอะมาอุดมสุขอะราคามันประมาณ 60 กว่าบาท 65 บาทเลยมั้ง ตอนเปิดคลิปนะไม่ได้บอกว่า นั่งมายังไงที่จะนั่งมาทะเลตรงบางปูนะ ก็คือเป็นทะเลแหละ แต่แค่ไม่มีชายหาด ใกล้กว่าพัทยา ก็คือถ้าใครแบบอยากมาทะเลไปกับ ไม่นานนะก็มาที่บางปูได้ ใช้เวลาเดินทางนะคำนวณทั้งหมดประมาณ ถ้าแบบรถไม่ติดอ่ะ น่าจะชั่วโมงนิดๆ แต่ถ้ารถติดแบบที่ผมนั่งวันเนี้ยก็ประมาณ2 ชั่วโมง คือมันมีติดบางช่วงแล้วก็แบบโล่งบางช่วงอย่างเงี้ย ก็เลยใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมง นั่งรถเมล์ผมนั่งจากสี่พระยาใช่ปะ มาถึงอุดมสุขนั่งเบอร์ 45มาลงที่อุดมสุข แล้วก็นั่งรถเบอร์25เป็นเบอร์25แอร์นะ ไปถึงตรงไหนอะ แถว BTS แพร่กษาหรือเปล่าเออใช่น่าจะแพร่กษา แล้วพอไปถึงนั่นใช่ปะก็25 บาท ไอรถเมล์10 บาท แล้วก็ ไอ รถอะไรนะ รถเมล์เบอร์25 25 บาท แล้วก็มีอะไรอีก รถสองแถวใช่รถสองแถวที่ไปส่งที่บางปูอ่ะสถานตากอากาศบางปูนะ10 บาท รวมเป็นทั้งหมดตอนไป45 บาททุกคน ก็คือแบบว่ามาชมวิวริมทะเลด้วยแบบว่า45 บาท เป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดสุดๆ เพราะว่าเห็นแบบคลิปของอะไรนะที่ดูใน TikTok คลิปของไฮโซฟิงอ่ะบอก มาทะเลด้วยงบ50 บาท แต่ก็คือแค่ตอนไปแล้วผมก็ไปดูโอ้โห ก็คือแบบใกล้จริง แล้วผมก็มาด้วยงบเท่าไหร่45 บาท คือนั่งจาก แถวสี่พระยามาเลย จนมาถึงบางปูใช้งบไปทั้งหมด 45 บาทเองทุกคน ขากลับก็นั่งรถสองแถวกลับเหมือนเดิม นั่งรถสองแถวกลับ10 บาท แล้วก็นั่ง BTS จากเคหะ รถสองแถวอ่ะมันมาส่งที่ BTS เคหะใช่ปะ นั่งรถสองแถวจากเคหะ ไม่ใช่สิ นั่ง BTS จากเคหะมาลงที่อุดมสุขเนี่ย ประมาณ เท่าไหร่15 บาท รวมทั้งหมดนะตอนมา 45 บาท แล้วก็ตอนกลับอีก10 บาท เป็น 65 แล้วก็นี่15 บาทเป็น 75 แล้วก็น่าจะแบบว่า นั่งรถเมล์กลับอีก ประมาณก็ตีว่า100พอดีเป๊ะนะครับ คลิปนี้เพราะเห็นใน TikTok เลยนะ เลยได้เอามาทำเป็นคอนเทนต์ก็คือแบบว่า เพิ่งไปทะเลมารอบก่อนแล้วคือแบบอยากจะไปคนเดียวอีกรอบแต่ว่า ไปคนเดียวก็ มันแบบว่ายังเตรียมพร้อมไม่ค่อยแล้วเท่าไหร่แล้วพอดีมาเห็นคลิปนี้พอดีเห็นแบบว่าใกล้กว่าพัทยาเข้าไปอีกอยู่ตรงสมุทรปราการนี่ก็เลยมารับอากาศริมทะเลแล้วก็ดูนกให้อาหารนกอะไรอย่างเงี้ยก็มากันได้ที่สถานตากอากาศ บางปูนะครับ ด้วยงบเพียง100 บาทเท่านั้น ไปกลับนะครับ เป็นไงมาเที่ยวทะเลด้วยงบ100 บาทเหลือจะเชื่อจริงๆ ใกล้กรุงเทพสุดก็คืออะไรรู้ไหม ไม่มีชายหาดซึ่งถ้ามีชายหาดนะบรรยากาศจะครบมากเลยแล้วนกก็คือแบบว่า บินเขาเรียกไงนะ บินมาแบบว่าได้เวลาพอดีแล้วถ้ามีชายหาดด้วยนะแต่ว่าคือไม่มีชายหาดมันเป็นแค่แบบจังหวัดติดทะเลแต่คือไม่มีชายหาดมันมีแต่ชายเลนแล้วก็เป็นป่าไปเลยอ่ะ แต่ก็ยังดีถือว่าถ้าแบบว่าใครแบบว่ายังไม่ได้พร้อมเดินทางไกลอะไรเงี้ยเดินทางใกล้ๆก็มาทะเลตรงสมุทรปราการได้นะเที่ยวทะเลใกล้กรุงเทพนะครับ แถวบางปูสมุทรปราการนะครับก็ประมาณนี้นะครับใกล้ยิ่งกว่าพัทยาสิคือคิดว่าจังหวัดพัทยานี่คือก็คือแบบว่ามาใกล้สุดแล้วนะเพราะว่าก็เพิ่งไปพัทยาเมื่อไม่นานมาเมื่อ 2-3 เดือนก่อนที่ไปคลิปเที่ยวทะเลแต่ก็คือคลิปนั้นก็คือ กด format กล้องแล้วก็หายไปแล้วก็เลยไม่มีคลิปลงให้ดูใน YouTube นะ ไว้เดี๋ยวถ้าไปพัทยารอบหน้ารอบนี้คือคลิปจะไม่หายแน่ๆเพราะรอบนี้ใช้การ์ดตัวใหญ่รอบก่อนใช้การ์ดตัวเล็กมันก็เลยแบบว่าแปลงไปแปลงมาเลยทำให้แบบกล้องรวนไปหมดเลยนะ